ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมต้นซานเองนะครับแล้วก็กลับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมเออทุกคนก็น่าจะเห็นชื่อคลิปไปแล้วนะครับใช่แล้วผมนี่ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นปืน คิว เก้า นั่นเองนะครับพร้อมของแต่งนะทุกคนเพราะว่าอ่า ต้องพูดว่ายังไง คิว เก้า เนี่ยตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ยแล้วก็ เอฟ เก้า มาเนี่ยคือผมจับ คิว เก้า น้อยมากเลยทุกคนแบบปืนแทบจะขึ้นสนิมแล้วเฮ้ยแบบโอ้โหแทบไม่ได้จับเลยทุกคนเลยแบบ <laughs> รอบนี้แต่งตัวเต็มยศมาเพื่อเอ่อ คิว เก้า โดยเฉพาะเลยเนี่ยทั้งตัวละครทั้งปืนอ่ะโอ้โหสุดจะรอดแท้ทุกคนเออก็ทุกคนอยากเห็น gameplay และของแต่งปืนหรือยังครับผมถ้าอยากเห็นแล้วผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน มาทุกคนแล้วก็มาดูหน้า loadout ปืนผมกันเลยนะผมนี่เลย skin ที่ผมใช้นี่ skin legendary นะผมแบบปืนเป็นสนิมแล้วมันเนี่ยก็เอา skin legendary ใส่กับ skin diamond นี่เลยนะครับผมเอออันแรกมันใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะผมเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ต่อไปคือตัว อาร์ ที ซี Recon Take Long นะผมก็คือจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มระยะ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดแรงดีดแนวนอนแล้วก็สามอย่างนี่แหละทุกคนเออแต่ว่าซูมจะช้าลงนะผมเรื่องซูมเราไม่อันนั้นอยู่แล้วเพราะว่าซูมเนี่ยเรามีช่วยตัวช่วยก็คือตัวไม่ติดพานท้ายนะผมเพราะว่าจะซูมไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ลบ แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมทุกคนยังไงเราก็ได้กำไรอยู่แล้วไงแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่โอ้โหแบบพุ่งกระฉูดอะทุกคนเออต่อไปคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser ผมเนี่ยอันนี้ก็เพิ่ม เปล่าระยะเวลาในการซูมก็คือซูมไวขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออแล้วก็เพิ่มความแม่นยำอีกนะทุกคน โอ ดับเบิลยู ซี นะ ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือตัว Max สี่สิบห้า Round Extended Mag นะครับผมจะเพิ่มกระสุนมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ลดความเร็วเคลื่อนที่กับลดเวลา reload อันนี้เราไม่คล่องอยู่แล้วเพราะว่า ความเร็วเคลื่อนที่เราเนี่ย อ่าพุ่งกระฉูดจัดๆอ่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเนี่ยตามนี้เลยนะผมก็คือ เราจะได้ระยะ damage ไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ ซูมไวขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเพิ่มขึ้นอีกอืมเยอะเลยอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะผมก็ที่ลดไปก็ไม่เยอะนะแรงดีดแนวตั้งแล้วก็ตัวกระตุกเนี่ยแรงดีดแนวตั้งคุมง่ายแล้วนะคนเราถ้าจะเอาแนะนำให้เอาแรงดีดแนวนอนซะเป็นหลักนะครับผมเออ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไปเดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะคน สุดจะรอดเท่ทุกคนโชว์โชว์โชว์สักรอบนึง ว่าเท่เชยอะครับ โอเคไปไปทุกคนก็เดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะครับผมก็ไปกัน เราเข้าในเกมกันแล้วนะครับผมหัวหน้าเป็น More Domination ด่าน Nuketown เองนะครับมา พร้อม คิวเก้ามาบอกเลยว่าสุดจะรอดเท่ บอกเลยว่าเฟียวจะจัดคิวเก้า legend ใส่ diamond อีกดูโอ้โหเอา Thermite ไปก่อน เดี๋ยวมาเป้า มาเป้าอยู่ไหนเอ้ยมีคนโดน Thermite นี่ไงตายหนึ่งมีอีกตัวไปไหนแล้วไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไงเอ้า ข้างเข้าโอ้โห โฮโก้อยู่ข้างบ้านยังชอบเลยเอาดิเอาดิตาย ไม่ก็เปล่าคิวเก้าต้นซ่าบอกเลยว่าตึงจัดมาไหมมาไหมดูทุกคนโคตรคล่องอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ ยังไงยังไงยังไงไม่ตายโอ้โหโดนล้านไม่สุดท้ายโคตรเท่อะครับเฮ้ยมาไงเนี่ย ตายไปตายไปเอาดิเอาดิ มาอีกไหมเอ้ยมาตัวอยู่ไหนโอ้โหไม่ทันโดน เอ็ม เก้า ลูดไปก่อน ผมโดนยิงตอนที่เผลออ่ะใช่หรอใช่เหรอครับเนี่ยมาดิตรงนี้เพื่อนตายต้องมีคนนี่ไงตายไป เอ็ม เก้า หรอ คิว เก้า สู้ได้นะบอกเลย คิว เก้า สู้ได้นะเอาดีล้านหมดบอกเลยเฮ้ยตายโอ้โหเก็บตีเฮ้ยเกินไป คิว เก้า เนี่ยไม่ใช่ เอ็ม เก้า เฮ้ย เอ้ยนึกว่าเก็บผ้าเอ้ยไปไหนจะไปไหนเก็บ เกือบละโอ้ยหลังเข้าเกินไป เอ็ม เก้า เขาเพิ่งเกิดด้วยนะประเด็นอะโอ้โห มาป่วนบ้านเขาโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัด ยิงกันอยู่สองคนเออตายเลยโฮเกอร์โอ้โหโฮเกอร์อยู่ข้างบ้านยังชอบเลยอะไรกันครับเนี่ยตายไปดิ มาอีกไหมเอา Thermite ไปก่อนมีบีอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงโอ้สองตัวตายหนึ่งตายต่อโอ้โหยังชอบเลย Thermite ตัวเองโอ้โหอะไรครับเนี่ยเอา Thermite ไปก่อน มีคนโดนไหมเอาแก๊สไปด้วยโอ้ stun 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 ที่เย็นโอ้รอดรอดรอดเกือบไปละ มาเปิดสแปโร่ละไหนวะตัว อ่ะ คนอยู่ไหนมาเนี่ยฮัลโหลเอ้ยหลังเข้าตายหนึ่ง โอ้โห กี่ตัวนี่เนี่ยเปิดมาได้คิวตัวเดียวอะไรครับเนี่ยอย่างชอบเลยโอ้โห เกินไปไหมเอ้ยตายไปดิตายไปดิ บอกเลยว่าความคล่องตัวบอกเลยว่าสุดยอดคิวเก้าแหละเอาดิตายโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ทันว่ะผมโดน stun ก่อนวิ่งไม่ทันแล้วจังหวะนั้นโอ้โหเอา Thermite ไว้ก่อน เดี๋ยวตามด้วยแก๊สไป บอกเลยว่า combo สุดโหดมาบ้านเราตัวหนึ่งธนูเอาโดลาสด้วยโอ้โหยังชอบเลยโดลาสเกิดไปนะมาดิ เอ้ยเนี่ยตายไป ตายไปหนึ่งดอกมีอีกไหมมีอีกไหมเอ้ยโอ้โหยิงรอเหมือนรู้อะ ยิงรอเหมือนรู้ว่าว่าทางเนี้ยหรือว่าเขายิงเพื่อนวะแล้วผมไปรับกระสุน <laughs> อะไรครับเนี่ยยังชอบเลยเอาดิเอาดิเอาดิกระโดดมาทำไมกระโดดมาตายนะเออบอกเลยว่ากระโดดมาตายนะก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมก็สกอร์เจ็ดสิบห้าต่อสามสิบเก้านะครับผมโอ้โห มามาเครื่องที่สองกัน พร้อมร่างกายต้องการปะทะ ไปบอกเลยคิวเก้าต้นซาบอกเลยว่าแบบโคตรก๊อตอะเออมาเอาแก๊สไปด้วย ไม่ได้จับนานขอแบบขอตึงๆโอ้เดี๋ยวหลังก็มานั่งก็มีตายไปดิโอ้โหตอนแรกนึกว่าศพเอ้าเพื่อนไม่ยึดบ้าน โอ้ไม่นะเอ้า รู้ได้ไงอะอยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ยรู้ได้ไงโอ้โห เกินไปนะเอ้าพีเตอร์ลงถูกคนด้วยโอ้โห อะไรครับเนี่ยเพื่อนฝากยึดหน่อยฝากยึดหน่อยโอเค ขอ B กับ A พร้อมกันเลยได้ไหมโอ้โหเอ้ย A A A อย่าเพิ่งโดนเขาไม่โดนเธอไหมผมอ่ะอยู่ไหนวะโอ้โหสองตัวตายหนึ่งตายสองไปขอสามขอสามตายสามไปเหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นโอ้กระสุนหมดโอเคเพื่อนช่วยไว้อือผมนี่ยึดเลยผมนี่ยึดเลยจะมาทางไหน มาเป้ามาเป้า เอ้ยเดี๋ยวโดนยังไหนว่านอนก่อนเลยโอ้โหเกือบแตกเกินไปเอ้า โอ้โหโดนอะไรวะ เอ็ม เก้า มาจากไหนครับเนี่ยเดี๋ยวปล่อยนาปามาก่อนปึ๊บโอเคโป้งลงไปบอกเลยว่าไม่ได้เกิด มาดิ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ฮัลโหลนี่ไงตายหนึ่งไป เอาดิตายสองเอ้าโดนลัดเปิดสเปโอ้โห ไม่ทันได้งานสเปโร่เลยอะไรครับเนี่ย ตายไปดิโอ้ มาเป้า มันกระเป้า ฮัลโหล โอ้โหคนโล่ง โล่งจะจัดเอาสเปโร่ไปเอาดิได้ตัวหนึ่งละมาไหมโอ้โหมาอีกตัวไม่ตายด้วยต้องให้ซ้ำตลอดเลยโอ้โหตายคู่ อะไรครับเนี่ยตายคู่เฉย นะผมเปิดวีโทเลยก็ละกัน บอกเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยืนกองกันอย่างนี้ก็ตายหมดนะบอกเลยอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนล้าไปเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยอ๋อผมโดนล้าไปเลยทุกคนเนี่ยนะคิวเก้ายังเล่นได้จนได้วีโททุกคนบอกแล้วว่าคิวเก้ามันยังเล่นได้เออปืนมันยังพอใช้ได้อยู่มันก็แบบ รุ่นน้องๆของ เอ็ม เก้า ทุกคนเออเอาดิมาอีกไหมเอาดิเอ้ยจะไปไหนจะไปไหนเอาดิตายไปตายสองไปโอ้โห รีเฟกนี้โคตรตึง มาอีกไหมมาอีกไหมเอ้ยนี่ไงตายหนึ่ง ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตายสองตายสามโอ้โหเก็บห้าโอ้เกิดไป เก็บหกไปโอ้โห วีโทวีโทยาลาดเออไม่ทันตายก่อน เกือบได้เก็บเจ็ดแล้วเมื่อกี้โอ้เกิดไปนะสามสิบเจ็ดคิวแล้วโอ้โห โหดเกินมา เอาแก๊สไปไม่ไหมโอ้มาดิเฮ้ยมีคนโดนแก๊สเมื่อกี้เอ้ยบีบีบีโอเคสวย เมื่อกี้มีคนสะกิดโดนแก๊สนะอยู่ไหนเอ้ยโอ้โห อยู่ในบ้านอย่างเยอะเลยนะครับเนี่ยเอาเธอไม้ไป เอาแก๊สไปด้วย มาดิมาดิร่างกายต้องการปะทะอยู่ไหนวะ ไม่โผล่ไม่โผล่อยู่ไหนนี่ไง ตายไปตายไปโอ้โหเอาดิไม่กระเป๋าเอ้ยนี่ก็ตายโอ้โหตายโอ้โหดูการลากเป้าแบบต้นซ่าโอ้โห reflex คิว เก้าโคตรตึงดูดูเอือตายเลยโอ้โห คิว เก้าจะเอาเลยบอสกับ เอ็ม เค ทู ระยะไกลขนาดนั้นไม่ใช่ เอ็ม เก้า นะเฮ้ยนี่ คิว เก้า ฮัลโหลก็เท่แค่ไหนเอาสเปโร่ยิงอ่ะยิงยิงยิง ยู เอ วี ด้วยก็จบเกมนะผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อสามรอแปดสิบสามคนไม่ใช่สามแปด แปดสิบสามนะครับผม ดูอ๋อแปะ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  คิว เอ็ม เก้า มี คิว เก้า ลงอยู่สองปืนนะทุกคนชื่อคล้ายๆกันอยู่ยังชอบเลยไปดูสกอร์ผมกัน ผมก็ได้แต้มหมด สี่พันเก้าร้อยสาม นั่นเองนะครับผมโอ้โหโหดเกินเต้นโชว์ไปโอ้โหบอกเลยว่ามาครบเซต คิว เก้า ตัวละครอย่างเอาโอ้โหปื๊บเฟี้ยวจัดผมบอกเท่าไหร่ผมก็บวกไปทั้งหมดสี่สิบเอ็ดนะทุกคนโหดเกินไปไหมผมก็ได้คิวสี่สิบคิวโอ้โหตึงเกินก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้ครับเป็นไงทุกคนผมบอกแล้วว่าปืน คิว เก้า เนี่ยมันก็พังพอยิงสู้กับพวกปืน เอ็ม เก้า ได้อยู่นะคนแบบไม่ได้แบบห่างชั้นอะไรขนาดนั้นนะคือแบบยิงสวนกันพอได้นะมันอยู่ที่จังหวะด้วยนะผมแบบใครเปิดก่อนใครเปิดหลังอะไรอย่างเงี้ยถ้า คิว เก้า เปิดก่อนเนี่ยได้เปรียบแต่ว่าถ้า เอ็ม เก้า เปิดก่อนเนี่ยทุกคนโอกาสที่ คิว เก้า จะสวนเนี่ยมีโอกาสน้อยนะผมเพราะว่า เอ็ม เก้า เนี่ยมีอัตราลั่นที่สูงแล้วก็ damage ที่แรงแต่ คิว เก้า เนี่ยมีอัตราลั่นที่สูงกว่าแต่ว่าเรื่องอ่าเขาเรียกว่ายังไงทุกคน damage อ่ะมัน drop มานิดหน่อยนะผมแต่ว่าพอสู้กันได้ทุกคนเออก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบายเวล
バットメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy. Whip on ice, got myself a couple chips, ayy. Move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah. I don't got.